ตั้งแต่เรากลับมาค้าขายได้เหมือนเดิม กำไรเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างนี้สักครึ่งปี ข้าว่าพิจิตรคงกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะจ้ะ พี่พี่ตะเภาแก้ว พี่
พี่ได้ยินแล้วจ้ะ ขอบน้ำใจมากนะจ๊ะ
เมื่อกี้พี่ใจลอยคิดอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
รู้อยู่แล้วยังจะต้องให้บอก ผัวหายไปตั้งหลายวันหลายคืนแบบเนี้ย ใครจะน่าระรื่นเหมือนเจ้า
แต่เจ้าก็ยังมีแก่ใจเลือกน้ำอบ ไม่ได้เศร้าเท่าไหร่นี่
คุณหนูเจ้าขาพ่อไกรทองกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
ผัวข้า พี่ไกรทอง พี่ไกรทอง พี่ไกรทอง
ภู มีอะไรหรือ
พ่อไกรทองพาเมียใหม่มาสองคน ชื่อวิมาลากับเลื่อมลายวัน เจ้าค่ะ บ่าวขอตัวไปดูก่อนนะเจ้าค่ะ
มากันครบแล้วหรือ นี่วิมาลา นี่เลื่อมรายวัน เมียใหม่ของข้า ส่วนนี่แม่พิกุลแม่ตะเภาแก้ว เมียของข้าเช่นกัน เออ แล้วยังมีแม่ตะเภาทองอีกคนหนึ่ง
เมียใหม่หรือ
ข้าเป็นห่วง เกรงว่าพี่จะมีภัย แต่พี่กลับตอบแทนข้าด้วยการมีเมียใหม่ ที่หายไป เพราะพี่ไม่มีผู้หญิงอื่นนี่เอง
เลว ทั้งเลวทั้งไร้ยางอาย พี่สาวข้าเป็นห่วงเจ้าจนแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน แต่เจ้ากลับ พาเมียใหม่มาถึงสองคนเพื่อเป็นรางวัลอย่างนั้นหรือ
ข้ายอมรับผิด ที่ทำให้แม่ตะเภาแก้วเสียใจ แต่ถ้าพวกเจ้า ไม่เฉยชากับข้าขนาดนี้ข้าก็ไม่ทำหรอก
นี่เจ้ายังกล้าโทษพวกข้าอีกหรือ นอกจากเลว ไร้ยางอาย ยังขี้ขลาดกล้าทำไม่กล้ารับอีก ต่อให้ข้ากับพี่ดีกับเจ้าแค่ไหน คนเจ้าชู้อย่างเจ้าก็ไม่มีวันพอหรอกหรือจะเถียง
ถึงอย่างไร ข้าก็ยอมรับพวกนางเป็นเมียแล้ว ข้าต้องดูแลพวกนาง
แต่ว่าพวกนาง เจ้าก็รู้ดีแก่ใจ ว่าพวกนางเป็นอะไร
เจ้าก็รู้ดีอยู่แก่ใจเหมือนกัน ว่าไอ้ชาละวันเป็นอะไร ข้าก็ไม่เห็นเจ้ารังเกียจเลยนี่ นั่งเพ้อถึงมันทุกวี่ทุกวัน ทั้งๆที่มีข้าเป็นผัวอยู่แล้ว
ที่เจ้าทำเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะแก้แค้นชาละวันนี่เอง เจ้ามันไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่จริง ที่ข้ายอมรับพวกนางเป็นเมีย เพราะพวกนางเห็นค่าของข้าต่างหาก เห็นค่าของข้า อย่างที่พวกเจ้าพี่น้องไม่เคยเห็นมาก่อน
ถ้าข้าน่ะใช่ มันเรื่องอะไรของข้าที่ต้องให้ข้าชายเจ้าชู้อย่างเจ้า แต่อย่ามาใช้คำพูดนี้กับพี่สาวข้า คนอย่างเจ้า มันสมควรอยู่คนเดียวไปจนตาย โทษทันที่สะสมกับคนอย่างเจ้า ก็คือการไม่เหลือใครสักคน
กระผมต้องกราบขอโทษที่ทำให้พ่อแม่
พอพอพอ ขอโทษขอโพยมากี่ครั้งแล้วข้าก็ยังไม่เห็นว่าจะแก้ไขให้ดีขึ้นสักที
ข้ารับพ่อไกรทองมาเป็นเขย แต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อไกรทองจะเอาเมียกี่คนกี่คนของพ่อมาอยู่ในเรือนได้ตามใจ ที่นี่เป็นเรือน ไม่ใช่ ไม่ใช่โรงโสเภณี
กระผมไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยนะขอรับเป็นความสัตย์จริง
แค่แม่พิกุลคนเดียวนี่นะ ข้าก็อกจะแตกตายอยู่แล้ว นี่พามาอีกตั้งสอง อ๋อหรือว่าพ่อถือเคล็ดเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำราแต่ตามตำราก็ยังไม่พออีกสินะ
ก็เลยเอาห้ามันซะเลย หรือจะเจ็ดดีล่ะพ่อจะได้เวียนกันครบทุกวันเลยหืม
ก็ผมไม่กล้าถึงขนาดนั้นหรอกขอรับ นอกจากจะขอโทษพ่อแม่ท่านแล้ว ก็ผมจะขอรับผิดชอบด้วย เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกขอรับ
รับผิดชอบ จะเอายังไงก็ว่ามา
นี่เจ้าจะทำอะไร
ก็จัดการเมียน้อยอย่างพวกเจ้าไง มารยาสาไถ่ให้ท่าท่าไหนล่ะผัวข้าถึงได้หลงเอาพวกเจ้ามาทำเมีย
เราเพิ่งมาอยู่อย่าสร้างความลำบากใจให้ไกรทองเลย
ก็ได้ ข้าจะถือว่ามันเป็นเหมือนพวกบริวารชั้นต่ำ ที่ข้าไม่ควรแม้แต่จะชายตาแล โอ๊ย
กล้าว่ากูชั้นต่ำเลยอี
หืม โอ๊ยถึงข้าจะไม่ชายตามองบริวารชั้นต่ำแต่ถ้ามันเหิมเกิมก็ต้องฆ่าทิ้ง อีพี่ต้น
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง